ก็ดูเหมือนว่าอุปนิสัยของชาวเขมรเขาจะคล้ายๆกันหมดเลยนะเวลาไปอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะในประเทศเขมรเองในไทยหรือว่าในต่างประเทศอย่างฝรั่งเศส ทีนี้จากสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรล่าสุดเนี่ยนะ มันก็ทำให้ชาวเขมรหลายๆกลุ่มก็เชื่อแต่ข่าวทางสื่อของประเทศตัวเองและทีนี้ก็มีความไม่พอใจเกลียดคนไทยคือลามไปทั่วเลย ก็จะทำตัวก้าวร้าวไร้เหตุผลตามสไตล์ของเขาทีนี้มันเกิดขึ้นในฝรั่งเศสครับเขาก็เตือนภัยคนไทยในฝรั่งเศสเนี่ยเจอเขมรก้าวร้าวเยอะมากเลย พากันมาคุกคามนี่ขนาดว่าอยู่ต่างประเทศแล้วนะทีนี้จากเพจ Facebook ของปลายพันแสง เขาก็เล่าให้ฟังว่าในฝรั่งเศสมีคนไทยในฝรั่งเศสน่ะโพสต์ในกลุ่มที่แจ้งเรื่องถูกชาวเขมรคุกคาม ในระยะประชิดระหว่างที่เขากำลังออกกำลังกายอยู่ แล้วก็มีคนไทยอีกหลายคนเลยที่ออกมาเล่าประสบการณ์ในลักษณะแบบเดียวกันแล้วมันน่าสนใจมากแล้วก็น่าตกใจด้วย แบบว่าเขมรมันเป็นแบบนี้กันหมดเลยหรือไง ทีนี้ความเกลียดชังของเขมรที่มีต่อคนไทยนะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศอย่างเดียว คนพวกนี้นะเขาไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลฮุนเซนด้วยซ้ำการแสดงออกเหล่านี้มันก็คือมาจากสันดานประมาณนั้นอย่างแท้จริงเลยว่าคนเขมรเขาเกลียดคนไทยฝังรากลึกขนาดไหน แต่ก็ประเทศฝรั่งเศสนะมันก็เหมือนเป็นประเทศพ่อของทางเขมรเขา อาจเรียกว่าเป็นอดีตพ่อดีกว่าในฝรั่งเศสจะมีชาวเขมรอยู่ประมาณ 80,000 คน ก็ทั้งไปทำงานด้วยไปมีสามีมีอะไรอยู่ที่นั่นประมาณนั้น ทีนี้เขาก็รวบรวมเรื่องจากคนไทยที่โดนพวกเขมรเนี่ยมาก้าวร้าวให้ฟัง มีทั้งโดนยั่วยุหาเรื่องมีพยายามจะสร้างสถานการณ์รุนแรงแล้วก็อ้างมาว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับเขมร แต่ว่าในฝรั่งเศสเนี่ยนะ บางทีก็พูดถึงเรื่องปัญหาชายแดนเหตุการณ์ในอดีตที่มันเกิดขึ้นมาก่อนอย่างกรณีที่หนึ่ง ก็เป็นการเดินชนแล้วก็ยั่วยุในระหว่างที่คนไทยกำลังออกกำลังกายอยู่ มีวันหนึ่งช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นของทางฝรั่งเศสเขานะ คนไทยคนนี้เขากำลังจะเดินออกกำลังกายใกล้ๆบ้านทีนี้โดนกลุ่มชาวเขมร3คนเป็นผู้หญิง2แล้วก็ผู้ชาย1ตั้งใจจะเดินมาชนเลยพอเดินชนปุ๊บแล้วก็หาเรื่องยั่วยุ คนไทยที่โดนเดินชนนี่เขาเป็นผู้หญิงนะครับแล้วพวกเขมรเนี่ยก็พยายามจะโวยวายว่าตัวชาวเขมรนั่นแหละเป็นคนโดนเดินชนใส่ความ พอโวยวายกันสักพักเถียงกันสักพักหนึ่งพวกกลุ่มเขมรก็ถามว่ารู้ไหมคนไทยทำอะไรกับเขมร ทีนี้เธอก็บอกว่าไม่รู้ พวกนั้นก็บอกว่ามึงจะไม่รู้ได้ยังไงก็มึงเป็นคนไทยนี่หว่าแบบนี้ โคตรเลอะเทอะทีนี้สถานการณ์มันก็เริ่มรุนแรงมากขึ้นครับผู้หญิงคนไทยก็เลยบอกด้วยความโมโหว่ากูจะรู้ได้ไงกูไม่ใช่พ่อแม่มึงหลังจากนั้นกลุ่มเขมรก็พยายามจะผลักเธอเธอหลบได้ทันแล้วก็ตะโกนเสียงดังเป็นภาษาฝรั่งเศสบอกว่าที่นี่คือฝรั่งเศสถ้าคุณแตะเนื้อต้องตัวฉันน่ะฉันจะแจ้งความและดำเนินคดีตามกฎหมายของฝรั่งเศส ที่นี่ไม่ใช่ประเทศของคุณคุณต้องเคารพกฎหมายขั้นพื้นฐาน พอตะโกนไปแบบนี้คนฝรั่งเศสที่อยู่ใกล้ๆได้ยินก็เดินมาจะช่วยเหลือครับทีนี้ก็ส่งผลให้กลุ่มเขมรเนี่ยต้องเดินหนีไป มันก็ค่อนข้างจะพูดยากนะถึงแม้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะค่อนข้างเข้าข้างเขมรแต่ก็มีประชาชนหลายคนเหมือนกันที่เขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นด้วย ทีนี้ผู้หญิงคนไทยคนนี้เขาไม่ได้ปล่อยให้เหตุการณ์นี้มันผ่านไป เขาก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจเพื่อที่จะบันทึกหลักฐานว่าโดนคุกคามจากบุคคลไม่ทราบชื่อ แต่ว่าเป็นเขมร ซึ่งมันก็อาจจะช่วยคุ้มครองเธอในกรณีที่มันเกิดเหตุซ้ำขึ้นมาอีก ตำรวจฝรั่งเศสเขารับแจ้งความอย่างจริงจังเลยนะเธอบอกว่ากฎหมายฝรั่งเศสนะคุ้มครองทุกคนจากการทะเลาะวิวาทหรือไม่ก็การถูกเนื้อต้องตัวที่มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บทางใจหรือทางกาย นี่ขนาดว่าในฝรั่งเศสสมมติว่าชาวเขมรอยู่ในไทยครึ่งต่อครึ่งกับคนไทยหรือไม่ต้องถึงครึ่งหรอกเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละก้าวร้าว นอกจากนี้ก็จะมีการยั่วยุในที่ทำงานแล้วก็ร้านอาหารด้วยมีคนไทยอีกหลายคนเขาก็เล่าเรื่องคล้ายๆกันครับโดยเฉพาะในที่ทำงานกับสถานที่ที่มันสาธารณะ อย่างคนไทยคนหนึ่งเขาก็ทำงานร่วมกับชาวเขมรนะ บอกว่าชาวเขมรคนเนี้ยมักจะพูดยั่วยุทุกวันเลยบอกว่าเกลียดทหารบ้านเราเกลียดแม่ทัพบ้านเรา เธอก็ต้องอดทนจนเกือบจะหมดความอดกลั้นแล้ว มันเป็นอะไรกันมากหรือเปล่ามันแยกแยะไม่เป็นเลยใช่ไหมแล้วมีอีกกรณีมีคนหนึ่งบอกว่าเคยกินหัวชาวเขมรที่ทำงานด้วยกันกินหัวนี่เข้าใจความหมายไหมประมาณว่ากูทนไม่ไหวแล้วกินหัวเลย เอาคืนเล่นงานซึ่งชาวเขมรคนนี้เขาชอบทำต่อหน้าดีมากแต่ลับหลังเนี่ยฟ้องหัวหน้าแล้วก็แกล้งสารพัด สุดท้ายบุคคลนั้นก็ต้องออกจากงานเพราะว่าพฤติกรรมขี้ฟ้องไม่เป็นความจริง เธอยังมีการเล่าถึงพฤติกรรมที่ทำให้ชาวเอเชียโดนดูถูกด้วยอย่างเช่นพูดโทรศัพท์เสียงดังในห้องอาหาร เธอน่ะเคยเตือนตรงๆแล้วว่าคุยเบาๆเพราะว่าคนเขามีเยอะไม่ใช่มีแค่เธออย่ามาทำให้คนไทยโดนเหมารวมไปด้วยเพราะว่าคนอื่นเขาไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือคนเขมร แล้วมีเรื่องต่อมาอีกก็มีกรณีที่คนไทยเขาไปซื้ออาหารจากร้านที่ชื่อว่าไทย ตั้งชื่อแบบง่ายๆเลยก็คือร้านอาหารไทยในฝรั่งเศสนั่นแหละแต่ว่าเจ้าของและพนักงานเป็นชาวเขมรทั้งหมดเลยครับ แฟนของเธอบอกว่าพอพูดว่าเมียฉันเป็นคนไทยกินอาหารไทยทุกวันนะ ทุกคนมองหน้าแต่ไม่พูดเรื่องสงครามอะไรหรอก อาหารในร้านนี้ก็ดูคล้ายๆอาหารเวียดนามมากกว่าอาหารไทยมันดูแล้วรู้สึกผิดหวังนะคือต้องการจะมากินอาหารไทยไง ชาวฝรั่งเศสก็เลยนึกว่านี่คืออาหารไทยซะอย่างนั้น ส่วนเรื่องรสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงก็มันไม่ใช่อาหารไทย ตัวอย่างต่อมาครับกรณีที่ 3 โดนมองหาเรื่องในระบบขนส่งแล้วก็ร้านอาหาร เหตุเกิดที่บนรถไฟ TGV ของฝรั่งเศสมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจเพราะว่า คนไทยคนหนึ่งเขาบอกว่าในตอนที่นั่งรถไฟอยู่ มีชาวเขมร2คนหญิง1คนอีกแล้ว มองหน้าแล้วก็พูดภาษาเขมรเต็มๆหูเลยบอกว่าประเทศไทยรังแกเขมร เพื่ออะไร แต่ว่าคนไทยคนนี้ก็ยิ้มให้นะไม่ยอมรับว่าเป็นคนไทยไงประมาณว่าไม่อยากจะมีเรื่องทำให้พวกนั้นก็ไม่กล้าจะทำอะไรเพราะว่าคนบนรถเยอะมากแล้วเธอก็มีกระเป๋าใหญ่ที่อาจจะใช้ป้องกันตัวได้ก็คือใช้ฟาดไปเลย หลายเหตุการณ์แล้วนะเนี่ยชาวเขมรยังมีอีกครับกรณีนี้ก็เกิดที่ร้านเอเชีย คนไทยน่ะโดนชาวเขมรตะโกนเสียงดังบอกว่าฉันเป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทยเพื่ออะไรอีกแล้ว อาจจะคิดว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าก็เลยเดินไปทักทายแต่ไม่พอใจตะโกนลั่นเลยเป็นเขมรโว้ยไม่ใช่คนไทย และเหตุการณ์ล่าสุดก็เป็นที่ร้านบุฟเฟ่จีนในเมืองนีส พนักงานชาวเขมรก็ถามว่าคนไทยหรือเปล่า พอตอบว่าใช่ปุ๊บยั่วยุเลยแต่เธอก็ยิ้มแล้วก็จ้องตากลับจนชาวเขมรคนนี้ต้องถอย ประมาณว่าเองคงเก่งมากสินะถึงได้มาเป็นลูกน้องเขาอยู่เนี่ย แล้วทีนี้หลายๆคนเขาก็สงสัยว่าทำไมชาวเขมรถึงรู้ว่าเป็นคนไทยตั้งแต่แรกเลย ผู้ที่ประสบเหตุหลายๆคนเขาก็คาดว่ามันก็น่าจะมาจากสำเนียงพูดภาษาไทยเวลาที่คุยโทรศัพท์แม้ว่าจะใส่หูฟังอยู่ หรือลักษณะหน้าตาและสีผิวที่ดูคล้ายๆชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็เลยทำให้พวกนี้ตั้งใจเข้ามาหาเรื่อง และดูเหมือนจะแยกออกด้วยว่าอันไหนเป็นชาวเขมรเหมือนกันไม่ใช่คนไทย เขาก็เตือนกันมาหลายที่ว่าอุปนิสัยของชาวเขมรมันจะเป็นประมาณนี้ไม่ใช่แค่ในฝรั่งเศสหรอกไม่ว่าที่ไหนก็ต้องระวังถ้าเกิดว่ามันมีชาวเขมรอยู่ที่นั่นน่ะ คือพวกนี้มันจะไม่จำหรอกว่าคนไทยเคยช่วยอะไรมันไว้มันจะจำได้แต่เรื่องที่โดนกระทำและตามสถิติของเขานะในฝรั่งเศสตอนนี้จะมีคนไทยอยู่ประมาณ 10,000 คนส่วนเขมรน่ะมี 80,000 แล้วความต่างก็คือคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสไม่ได้ไปอยู่ในฐานะผู้ลี้ภัยทางการเมือง แต่ว่าชาวเขมรก็จะไปอยู่ในฐานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองซะส่วนมาก เขาบอกว่าตอนแรกมีอยู่ประมาณ 10,000 กว่าคนเองชาวเขมร แต่ 80,000 เนี่ยก็คงจะเป็นการรวมรุ่นลูกรุ่นหลานเข้าไปด้วยรุ่น2รุ่น3ทำให้มีชุมชนเขมรในฝรั่งเศสเยอะ เพราะว่าชาวเขมรกลุ่มแรกๆพวกนี้ก็มาจากช่วงที่เขมรแดงนั่นแหละ อ่ะ ยังไงคนไทยที่อยู่ที่อื่นก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับชาวเขมรมันก้าวร้าวแบบนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ